สวัสดีตอนบ่ายในลานบ้านครับผม ผักสวนครัวในลานบ้านปลูกไว้ก็ได้กิน โน่นโน้นเห็นไหมสองลูก <laughs> ตรงนี้อีก 3-4 ลูกนะฟักเขียวนะฟักทอง ฟักทองสามลูกตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ฟักทองอีกลูกหนึ่งแล้วก็ฟักเขียวอีกลูกนะที่ซ่อนอยู่ใต้ใบโน่นตรงโน้นลูกเท่าขาแล้วมองเห็นไกลๆนั้นเป็นฟักเขียวนะครับผมนะทำหลุมเพอร์มาคัลเจอร์แล้วก็ปลูกผักนะรับประกันว่างามมาก <laughs> ส่วนต้นใหญ่นี้น่าจะสูงประมาณ 4 เมตรแล้ว อันนี้คือสมุนไพร <laughs> นะฮะปลูกไว้หนึ่งต้นนะต้นโคนเท่าข้อมือนะฮะสูงมากประมาณ 4 เมตรต้นนี้น่าจะสูงสุดที่ผมเคยปลูกมานะครับผมนะเห็นสวนสมุนไพรในรั้วบ้านไหมครับผม <laughs> นะผมซื้อท่อขนาด1 เมตรมาแล้วก็ตัดท่อนมะพร้าวใส่ให้เต็มแล้วก็เอาขี้ไก่ใส่เข้าไปนะแต่ว่าจะให้ลูกโตลูกงามเนี่ยต้องเติมปุ๋ยวิทยาศาสตร์บ้างนิดหน่อยนะครับผมปุ๋ยคอกเนี่ยต้นงามแต่ว่าออกลูกน้อยแล้วก็ลูกเล็กครับผม <laughs> ก็ผสมผสานครับผมนะอันนี้ก็คือความสุขและอาหารในรั้วบ้านครับผมสวัสดีครับผม